ครับจริงๆก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะในวันนี้
即将在泰国文化中心的大舞台。
เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานใน NineEntertain Award ในวันนี้นะครับผม
会正式开始，请各位就座，感谢您的配合。
บรรยากาศดีมากๆอบอุ่นมากๆแล้วก็ได้มาพบปะพี่น้องนักแสดงศิลปินเยอะมากๆครับวันนี้ดีใจครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ครับผมก็เป็นเกียรติจริงๆครับที่ได้
งานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Awards 2025 กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
รับเกียรติมาในครั้งนี้
ขอความร่วมมือทุกท่านเข้าประจำที่นั่งด้านในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรก
ตู
แรก
ตู
เป็นครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้างครับ
ทุกคนฟังนะ
ก็นะครับเห็นพี่ๆมากันหมด
ขณะนี้งานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Awards 2025 พร้อมมากที่จะมอบอรรถรสให้ทุกคนได้ประทับจิตประทับใจและท่ามกลางความมืด
แต่ว่า ก็ ขอบคุณที่ แล้วก็
เรียนเชิญทุกท่านเข้าไปนั่งประจำเก้าอี้ได้
บอมเป็นไงบ้าง
เริ่มเลย
โอ้ก็จริงๆ
พี่น้องเอ๋ย
ครั้งนี้ก็
ตอนนี้งาน Nine Entertain Awards
ได้มาร่วมงาน Nine Entertain อีกครั้งก็แบบรู้สึก
เด้อ
happy มากเนาะแล้วก็รู้สึกว่างานเนี่ยจัด
ตะ แปะ
ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเลยแล้วก็
คนงานเขานั่งประจำที่ในห้องได้แล้วจ้า
ในครั้งนี้เนี่ยเราก็เห็นแบบเฮ้ยดาราแบบมาร่วมงานเยอะเลย ก็แบบ รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มา
Ladies and gentlemen, the NineEntertain Awards 2025
งาน Nine
เจ ว่าไง
will soon begin inside the main auditorium of Thailand Cultural Center.
ตื่นเต้นครับเพราะว่าได้เห็นแฟนคลับด้วย แล้วก็ดีใจ ที่พวกเขามาต้อนรับพวก เรา
Kindly take your seat as the ceremony is about to commence.
ที่เราเนาะ pilot ไปแล้วเป็นไงบ้าง
各位贵宾，2024年9月
ได้ดู
ก็ได้เห็น feedback จากทาง
奖颁奖典礼即将在
cast ทางถือว่าแบบมีความ
泰国文化中心的大舞台。
cast เยอะมากครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมแล้วก็ทุกรายละเอียดที่ละเอียดใส่ใจในการดูแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวพวกเราทุกคนก็จะพยายามกลับไปก่อนแล้วก็
会正式开始，请各位就座，感谢您的配合。ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
พยายามจะไม่ spoil ตั้งแต่ EP
งานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Awards 2025 กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขอความร่วมมือทุกท่านเข้าประจำที่นั่งด้านในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่ง
โอ้โห
จริงๆเรารู้จักกันมาก่อนแล้วเนาะ
ประเทศไทยได้แล้วค่ะ
ใช่
ใช่ครับแต่ก็ครั้งนี้ก็เป็นการรวมตัวของทาง
ตู ตู
broadcast ทางพี่หน่องที่
ทุกคนฟัง
จับพวกเรา cast มาประกบรวมกัน
ขณะนี้งานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Awards 2025 พร้อมมากที่จะมอบอรรถรส
ครับผมจริงๆก็ ผมเชื่อว่าจริงๆนักแสดงในเรื่องนี้เราสนิทกันค่อนข้างเร็ว ด้วยความที่เหมือนเราอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีที่สุด
ได้ประทับจิตประทับใจและท่ามกลางความ
ด้วยที่ จริงๆแล้ววัตถุดิบเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่อง
เรียนเชิญทุกท่านเข้าไปนั่งประจำเก้าอี้ได้
นิยาย RESET การเกิดใหม่ของดวงดาวเนี่ยแหละครับเป็นนิยายที่ดีมากๆแล้วเรานำมา
เริ่มเลย พี่น้องเอ๋ยตอนนี้งาน Nine Entertain Awards 2025 จะเริ่มแล้วเด้อ
adapt นำมา ขยายนะฮะแล้วก็ปรับให้มันลึกขึ้น
ขอเอาคอตึง
มีความสนุกสนานมีเขาเรียกว่าทุกตัวละครเนี่ยจะมีชีวิตชีวามากขึ้นทุกคนจะได้เห็นทุกตัวละคร
ตะวันแตก คนงานเขานั่งประจำที่ในห้องได้แล้วเด้อจ้า
มามีชีวิตโลดแล่นอยู่บนจอนะครับพวกเราทุกคนก็เลยแบบว่า
Ladies and gentlemen, the NineEntertain Awards 2025 will soon begin inside the
ค่อนข้างตั้งใจมากๆนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้
ไหนเมื่อไหร่
main auditorium of Thailand Cultural Center.
ไม่นานเกินรอนะฮะ ฝาก
Kindly take your seat
ฝากเร็วฝากเร็ว
หน่อย
as the ceremony is about to commence.
งาน ก็ฝาก งานของพวกเราเนาะใกล้ๆนี้เลยก็คือ first premiere นะครับของ Reset ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับผมก็
各位贵宾，2024 年9 月奖颁奖
บัตรเนี่ยเปิดขายแล้วทาง Ticket Melon นะครับผมก็
即将在泰国文化中心的大礼堂
สามารถแบบว่ามา ร่วมจอยกับพวกเราได้แล้วก็
会正式开始，
On นะครับในวันที่ 2 มิถุนายนนะครับ
ช่องทาง ทางช่อง 3 นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับเวลา 4 ทุ่ม 45 เป็นเวอร์ชัน uncut นะครับผมเพราะฉะนั้นฝากทั้งดูสดแล้วก็ดูในแอปพลิเคชันด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมาเล่นเทรนไปด้วยกันนะครับเพราะว่าพวกเราทุกคนแอบอ่านกันอยู่ตลอดเวลา ดีใจเวลาที่ทุกคนแบบว่าดูแล้วอินไปกับซีรีส์ครับผม
ขณะนี้เวลาประกาศรางวัล
เฮ้ยฝากเพลงหน่อยเรา ฝากเพลงหน่อย เพิ่งปล่อย MV ไปนะฮะเพิ่งปล่อย MV ไป OST นะครับผม ชื่อเพลง
เรียนเชิญ
เริ่ม
เข้าประจำเก้าอี้ได้
เริ่มก็ต้นใหม่กี่ครั้งก็ยังไม่รู้
เลย